สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Agar io กันนะครับ มีตัวอะไรให้ซื้อบ้างนะ skin เท่ๆ มีปะผมมีเงินไม่พอครับผมมีเงินอยู่100เอง อันนี้มีเป็นพันเลยอะ อันนี้เป็น what อันนี้คือ อ๋อใช้ได้นะครับ อันนี้ spider อันนี้อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็อันนี้น่าใช้มากนะครับซานต้าก็มีครับ โอ้โห อันนี้เป็นของฟรีหมดเลยนะครับ ไหนเลเวล100ได้อันนี้โห สวยงามอลังการงานสร้างอะ สุดยอดเลยฮะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า อาร์มคิคินะครับ อาร์มคิคินะครับ บ้าด้วย โอเคครับ บาย ไปเล่นกันเถอะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยมาถึงก็เจออินเดียครับ อันใหญ่มากครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ spider นะครับ เอ้ย เจอดีๆครับ ดีๆครับ ดีๆนะน้องดีๆโอ้อันนี้ผมเจอผึ้งนะครับ อาร์มคิคิก็ยังรอดพ้นไม่ได้ครับ นี่ครับ อันดับที่1ภาษาอะไรไม่รู้ครับ นี่อันดับที่2 NU อะไรไม่รู้นะครับ เรื่อยๆเลยครับ ผมจะพยายามกินจุดเลยแล้วก็กินในพวกนี้ด้วยนะครับ เอ้ยเร็วเร็ววิ่งวิ่งตามมันแล้ว ไม่ทันแล้ว เอาเป็นไรเนี่ย โอ้โห อะไรไม่รู้ครับ เราก็มาใช้อาร์มคิคิบ้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราไปเล่นกันเลยนะครับ ผมก็เกิดมาเป็นตัวสีเขียวนะครับ ก็เรื่อยๆกันเลยครับ มาถึงก็เจอคู่แล้วครับ น้ำเงินด้วยครับ ยังไงดีครับ ตัวนี้ผมต้องหนีอย่างเดียวครับ ถ้างั้นเดี๋ยวโดนกินนะครับ ไปไปไปหนีให้ไวหนีให้ไว เร็ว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  ตอนนี้ครับผมก็ติดอันดับครับอันดับโลครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้มีบอกนะครับว่าตอนนี้เราอันดับที่เท่าไหร่ แต่มันมีสกอร์อยู่นะครับตรง ซ้ายมุมล่างครับ ข้างซ้ายมุมข้างล่างเลยครับ ตอนนี้ได้70อยู่นะครับไปกินก่อนกินเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ใหญ่เอง แต่ถ้าเจอแบบตัวแบบเล็กกว่าเราอย่างนี้เราก็กินมันเลยครับไม่ต้องกลัวครับ กินแม่ง <laughs> ฮ่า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  ไปเลยเอ้ยอยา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  ไอ้หนูอย่ากินพี่นะหนูนะ พี่อุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน <laughs> แบบเรื่อยๆครับเจอตัวอะไรไม่รู้ครับกินแม่ง แม่งเดินมาให้กินอย่างชิวๆเลยครับ ตอนนี้ตัวผมก็เริ่มหนักขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งไปไหนก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะโดนกินแล้วนะครับผมต้องรีบหนีครับ ถ้าผมไม่หนีครับรับรองแน่นอนครับ 100% ผมตายครับ ตอนนี้สกอร์ผมก็อยู่ที่100เป๊ะๆนะครับ ก็ยัง100ครับ ผมต้องหนีครับถ้าผมไม่หนียังไงก็ตายครับมันชอบกินฮะ ตัวประมาณนี้มันกิน ครับ มาครับ แม่งตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยโอ้โหอะไรกันครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เราจะไม่ย่อท้อครับ เราจะเปลี่ยนเป็นไทยแลนด์ครับ อ้าวเขียนผิด จัดไปครับไทยแลนด์ก็ได้เกิดมาอยู่กลางสมรภูมิ ที่ไม่มีอะไรเลย แต่มีไอ้จุดๆพวกนี้ที่กำลังไล่กินข้าอยู่ ซึ่งข้าก็กลัว เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ผมเจออันดับที่2ครับตัวใหญ่มหึมานะครับ น่าจะบอกว่าขอกินหน่อยได้นะครับ กินไม่ได้หรอกต้องพูดว่าแบ่งให้หน่อยจี้ แบบนี้นะครับมันก็จะใจอ่อนนะครับ กด W ให้เราหมดทั้งหมดเลยครับ ไปครับมาครับ มากินมัน นั่นเลยกินไม่ได้นะครับ เอาเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวก็ตายกันพอดีตัวสีเหลือง ไปครับ เราจะไล่ตามไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราเจอตัวไหนที่เล็กกว่าเรานะครับผมก็จะมุ่งหน้าไปกินแม่งครับ เราก็จะพยายามกินจุดเล็กๆกันนะครับ ตอนนี้แม่งเข้าร่างแล้วเฮ้ย ครับตอนนี้ ดาวอังคารเอ้ยไม่รู้ดาวโอ้อะไรเนี่ยพยายามอย่ามากินข้าวสิ ข้าจะได้ของข้ามากินทำไมไอ้เจ้าม้าโง่ สุดมุมมะโอเคสุดมุมนะครับ ตอนนี้เราก็มากินกันเลย โอ้โหตรงนี้มีเยอะมากครับ อร่อยกันเลยทีเดียว ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห เยอะมากนะครับ กินเรื่อยๆมันก็เกิดมาให้เรากินต่อครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมาแย่งด้วยนะ ดีเลย เฮ้ยรู้สึกเหมือนเมื่อกี้เห็นมีตัวอะไรวิ่งมา ไอแดงนะครับไอแดงมา ไอแดงจะมากินเรานะครับไอแดง อีแดงอีแดงแดงอีแดงอีแดงเอ้ยกินไม่ได้โหเซ็งเลย ถ้ากินได้นะ ตัวใหญ่แล้วว่ะเข้าใจไหม ครับเราเรื่อยๆเรื่อยๆครับเราไม่เกรงกลัวครับ แต่เราเห็นตัวนี้ครับกินแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ย เฮ้ยฟึบ ล็อกหลบเหมือนโรนัลโด ไปแล้วไทยแลนด์ครับ ตอนนี้ไทยแลนด์ยังไม่รู้จะไปไงเด้ นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ยังไงครับยังไง ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยหนี หนีดิครับรออะไร เอ้ยหนี โอ้ยกดไม่ทัน ถ้ากดทันเมื่อกี้ก็ไปได้นะครับ เรามาต่อในตาสุดท้ายเลยครับ คำนี้ผมจะเล่นแบบโหดๆแล้วครับ แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งโห ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย โหแม่งขี้โกงแม่งกินได้ทั้งแมปแบบผมว่า ครับ ขี้โกงมากๆก็บอกเลย กินได้ทั้งแมปอะ แบบสุดยอดแห่งความขี้โกง <laughs> เราก็ไปเรื่อยๆเลยครับ ฟึบเราก็เจอยายแก่แล้วครับ อีแอกีนะฮะแอกี อย่าผวนนะครับ ไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆจังหวะนี้ เรื่อยๆ เราก็เรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันตาสุดท้ายครับ ตอนนี้ผมก็ยุ่งกับไออะไรไม่รู้อวาสมั้ง นะครับ โหไอตัวนี้มันพุ่งให้เรานะครับ เฮ้ยคอโหไม่ทันแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยเอ้ย แม่งเลยไม่น่ากดเล่นเลยอะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อนยากอย่าเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อน มันก็บอกว่าฉันไม่ใช่เพื่อนนายอีหมาโง่เอาฉันก็ไม่ใช่หมาโง่นายนั่นแหละหมาเง่า เงอะ ตอนนี้ไทยแลนด์ไม่ติดอันดับเลยครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับไทยแลนด์ ไทยแลนด์เรื่อยๆครับไทยแลนด์ ผมเสียวมากเลยครับไอตัว TW น่ะ เสียวมันหม่ำหม่ำผมไม่อยากตายอ่ะ จะตายผมก็ต้องไปอยู่นรกใช่ไหมใช่สิไอหมาโง่ ไปครับตอนนี้เรายังไม่เจอสิ่ง แหล่งที่ดีเลยนะครับแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ผมอยากเจอมากๆครับนี่ครับ เจอไอ้ส้มครับ จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไงครับยังไงยังไง ยังไงครับพุ่งแม่งตบ อ้าว จุดจุดจุดเลยครับเราพุ่งไปให้มันกินครับ ผมโง่ผมโง่เนี่ยโอ้ยสิงเป็ด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะมันตันแล้วอย่า อย่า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  Thank you very much เงอะเงอะ โง่นะครับมาให้เรากิน ฟรีๆครับไม่เสียตังค์ ขอกินโอเค เรื่อยๆครับตอนนี้เจออะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ทันเอ้ย ผมว่าไอ้ตัวนี้ผมต้องหนีแล้วล่ะ เพราะว่าผมไม่ไหวแน่นอนมันอยู่ที่3ปะน่าจะอยู่ที่3มั้ง ใจเย็นพวกใจเย็นพวก เรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าเรื่อยมากเดี๋ยวตาย หากินตัวเล็กๆมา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 มัมมัม ไม่พี่มัมซะดีๆน้องจ๋าพี่ตายแล้ว เอามาครับสำหรับตอนนี้ผมก็ได้เล่นไปให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาทดลองเล่นนะครับก็เป็น EP 1 นะครับเดี๋ยวผมจะ แคสเกมเอก้าไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะจบที่ EP ไหนครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ